สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire และผมจะมาดัน rank ให้ขึ้นแดง4,000นะครับ ซึ่งแต้มของผมอยู่ประมาณ 4,386 อีกไม่กี่แต้มก็อีกประมาณ 300 แต้มถึงจะขึ้นนะครับ ถ้าเราได้บวกเยอะๆหน่อยนะครับ แบบ บวกเยอะอีกประมาณ 4 5 6 เกมน่าจะขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าผมจะเล่นไหมผมจะไปกดตรง4คนนะครับ นี่นะครับเป็น skill ที่ผมใช้นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้ผมเป็นของชาร์จนะครับ ชุดก็ประมาณนี้ ไอชุดอันนี้นะครับ เพื่อนผมเติมให้มัน นั่นแหละ พอแล้วผมกดเลยครับ ไปแล้วครับ เริ่มมาที่เกมแรกเลย เรารอเพื่อนโดดอยู่นะครับผมจะให้เพื่อนเป็นคนพาโดดครับผมแบบ ไม่อยากพาโดดเลย คือพาโดดอีกครั้งตายอีกรอบเลยผมไม่อยากพาโดดนั่นแหละ คือตอนนี้ผมที่80แล้ว คือผมอยากขึ้นเลเวลมาก อยากขึ้น เลยต้องรีบดันไว้ๆหน่อย แต่แบบ ผมก็เล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่ว่า ขอโทษด้วยที่ คุณเสียงนะครับ เมื่อกี้ฝุ่นเข้าปาก ตอนนี้เพื่อนเราพาโดดมาที่โรงงานนะครับ ดูเหมือนไม่มีคนนะ
Got a gun!
โอเค ไม่มีคนจริงๆด้วยนะ ปืนแรกที่ผมได้คือ UMP Barrett โห Barrett ไม่อยากเล่นเลย เล่นเค ผมแบบเล่น
Resources here.
ผมแบบไม่เล่นเลย ตายคือเตรียมตัวแพ้ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะฟาร์มของไว้ก่อนนะครับ ฟาร์มของ มันจะไม่ค่อยมีอะไร
Thanks.
สองโอ้โหเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เล่นคนอื่นได้ สองคนก็เล่นไม่
Skill on cooldown.
ชอบเล่นโทกอน โทกอนที่ผมชอบเล่นคือมันยิงแรงไง แบบ โอ้ยิงแบบเน้นแบบ ยิงอะถ้าไม่ตายก็ยิงต่อนั่นแหละ เฮ้ยผมใช้ skill ผิดผมไม่รู้ โอ้ใช้ skill ผิดซะด้วย ผมใช้ skill ผิดนะครับ เพิ่งมาดู ไม่ได้ เจอโถก้อนแล้ว เฮ้ย ด้านหน้ามัน ร่วง เขาน่าจะมีเพื่อนอยู่นะ เพื่อนเขาน่าอยู่แถวนี้ หรือเขาโดนคนเดียว ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ มีเพื่อน แต่ส่วนมากนี่น่าจะมีเพื่อนนะเพราะปกติแล้วคือแบบ จะมีเพื่อนนะตรงเนี้ยอ๋อเพื่อนดาว พูดผิด เราช่วยเพื่อนโอเค ไม่ต้องชุบแล้วมั้งเพื่อนเรามีคนชุบละ เฮ้ย จะดาวกันหมดไม่ได้เนี่ย ตัดเข้าสู่ช่วงน่าเบื่ออีกรอบ คือมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับต้นเกมคือเราแบบ ก็ ถ้าต้นเกมไม่เจอคนก็ไม่ได้บู๊แค่นั้นแหละก็ฟาร์มของไปก่อนละกัน ถ้าบูเดี๋ยวเสียแต้มไงเราก็ไม่อยากบูอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก เล่นเอาสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสมาก ที่ผมมาเล่นนะคืออยากขึ้น มาสเตอร์เฉยก็เลยพยายามดันแล้วก็ระหว่างดันนี่ก็อัดคลิปไปด้วยเลย แต่ผมไม่ได้อัดคลิประหว่างต่อคิวนะครับ เหมือนว่าหอนาฬิกาไม่มีคนเลยนะครับ มีแค่ตัวที่ผมยิงไปที่แล้วก็ไม่มีแล้ว เว้ยปืนชอบเลย เซตที่ปืนที่ผมจะใช้ก็ปืนสองกระบอกนี้นะ ใช้ไปยาว คือบูพักเกอร์เนี่ยผมไปเห็นเพื่อนคนอื่นมาเล่นใช่ไหม คือยิงรัวมากเลยยิงแรงมากผมมาลองเล่นตามใช่ครับมันยิงรัวมาก คือมันแรงมากเลยนะครับคือแทบจะแบบ ถ้าแบบตั้งไอวอลไม่รัวก็โดนสัก 4-5 ดอก เจอคนครับ ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนจริง เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น ยอด
Double kill.
ตอนนี้ไม่มีเพื่อน เราเก็บศพได้คนเดียว เพื่อนเขาน่าอยู่ข้างล่าง เพราะว่า แรงพวกนี้เขาชอบอยู่กันเป็นกลุ่มกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อยู่เป็นกลุ่มก็ โอกาสตายก็สูงเหมือนตอนเนี้ยผมนี่อยู่ไม่อยู่เป็นกลุ่มอ่ะ คือพยายามจะออกหาคิวไง แรงพวกนี้มันต้องใช้คิวเพื่อเป็นแบบ ทำให้แต้มบวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะ ต้องใช้ทำให้แต้มบวกเยอะๆเราก็ต้องหาคิวถ้าหาคิวไม่ได้ก็คือตายนั่นแหละ ไปบ้านนี้ดีกว่า
Triple kill.
ถ้าเขาก็ตายแบบนี้แสดงว่าเพื่อนเขาน่าจะไม่มี เฮ้ยหรือว่าอ๋อน่าจะเป็นเพื่อนกับฝั่งคนที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนอีกคนที่เขาสูงมาน่าจะเป็นคนนี้นะครับ น่าจะเป็นเพื่อน มันจะ เก็บคลังแสงนะ เก็บคลังแสงหรือไอ้เราไม่รู้นะอ๋อเขาเก็บสองอย่างเลย เก็บหนักนะครับ เก็บหนัก
Capturing the target arsenal.
เก็บด้วย แล้วเราจะยังไม่ดัน
Team Wipeout.
ตีครับ ถือว่าตอนนี้เราเล่นดี ข้างๆมีตัว เขาไม่มีไอวอลแล้วไงเขาถึงไม่ตั้ง น่าใช่ โอเคเมื่อกี้ผมเปิดกดหยุดกดหยุด มา หาคนเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ฆ่าไป4 คิวแล้ววงก็ คือก็เล็กแล้ว แต่ยังไม่ถือว่าเล็กมากตอนนี้คนเหลือ28คน ถ้าตัดเราและเพื่อนออกไปก็เอาเพิ่มมาอีกต่อละ อย่าไม่ต้องนับละ คือเรานับไปยังไงคนก็เพิ่มไม่ก็ลดอยู่ดีนะครับ เราอย่าไปคำนวณดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปเกาะกลุ่มกับเพื่อนกันนะ เพราะว่า
Capturing the target arsenal.
ดาวแล้วมันเพื่อนจะได้ชุบดาวเพราะตอนนี้ผมหาคิว ก็น่าจะพอแล้วล่ะ อยู่กับเพื่อนได้ละ ช่วงท้ายเกมวงเกือบสุดท้าย จะไม่ค่อยแบบ น่าเบื่ออะไรมันจะแบบ ค่อยๆได้บู๊หน่อยอ่ะแบบเจอคนตึงๆแล้วก็บู๊ ได้หน่อย บู๊มันนิดนึง ดูก่อนว่ามีคน ผมว่าพีคน่าจะไม่มีนะ พีคน่าจะไม่มีแล้วล่ะ คน ว่าเขาน่าจะลงไปเขตวิมาสกิที่ผมเพิ่ง ไปเมื่อกี้ อาจจะมีความเป็นไปได้ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรนะก็เดินเล่นๆเราเจอคนแล้วค่อยยิง ตกใจ ตอนนี้ไม่มีคนเลย
Capturing the defense airdrop.
ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะ
Capturing the defense airdrop.
เพื่อนเราไม่ตามด้วย ตามที่ผมคาดนะครับตัวลงมา เราโดนละ
Enemy spotted.
เขาจะใช้ปืนเดียวกับผมนะ ผมจะถอยระยะก่อนปืนนี้มันแรง
โอ้ อันเป็น
โอ้ยเมื่อกี้ผมเน็ตหลุดผม ตาม ตายเลย อยู่ขาเลยเมื่อกี้ ไม่น่าเลย โอเค ก็เบอร์หนึ่งพยายามจะไปชุบอยู่นะครับแต่เมื่อจะเจอตัวก่อน น่าจะเจอตัวนะครับแต่มันน่าจะตัวอยู่ เราตายแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราดูเพื่อนไปก่อน ไป จาก ผมว่ามันน่าจะอยู่บนหลังคานะ
Capturing the target arsenal.
แล้วเราตามล่าอยู่ ตอนนี้ศัตรูเจ็บหนักแล้ว เพื่อนเราจะไม่ไหวไหม เราไหวไหม ตอนนี้ก็มีตัวยิงมาจาก ด้านซ้าย แล้วมันฝั่งศัตรูจะ โอเค ปืนจะพัง ว่าจะลองช่วย ผมจะไปเจอ เบอร์หนึ่ง จากบนหลังคา
Dominating.
แล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมดักยิงไปก่อนละกัน น่าจะต้องดักยิงนะ โอเค เพื่อนมาตรงนี้แล้วผมน่าจะลงได้แล้ว ได้ถูกก้อนจะมาแล้ว แต่เพื่อนเบอร์ 1 เราตาย ผมว่าเขาจะออกไปช่วยได้ ไม่น่าชุบได้ โอเค เพื่อนจะชุบละ ตานี้ผมว่าผมเจอทีมที่ดีนะ ก็ดีแหละ ผมว่าแล้วทำไมกระเป๋าผมเต็มง่าย ยิงทิ้งส่งปืนลูกนี่เอง ว่าแล้ว เสียงแปลกว่ะ ไม่อยากเล่น ผมต้องระวังให้มากกว่านี้แหละ มีตัวไหม ข้างล่างมีตัว
Skill on cooldown.
ยิงไม่ได้ ตายแล้วอะ เฮ้ย ผมก็
Head there.
ผมเล่นเหลี่ยมขวาดีกว่า ขอดักยิงสนับหน่อย มันจะไม่มีตัวโผล่มาเลยนะ เราก็ดักไปก่อนแล้วกัน น่าจะอยู่ ผมจะไม่อยาก
Head there.
ผมอยากเข้าไปปิดให้ไวๆเลย
Need money for items.
โอ้โห ผมเผลอหลับด้วย ผมต้องขอโทษด้วยเลย ตอนที่ผมเจอผมตอนนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอไปลากคิว
Wipeout.
หมดตี้แล้ว ดีอยู่ เราจะเล่นฟาร์ม
Rampage.
ก็คือก็ผมจะมาบอกแคนนะครับ คือตอนนั้นน่ะ คือผมกำลังยิงอยู่แล้วมันแบบ มันก็เข้าสู่โหมดที่คุณเห็นนั่นแหละ แล้วก็เรียบร้อยเด้งหลุดครับ ก็ต้องขอโทษคนที่อยู่ในทีมด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษครับ